เนื้อเรื่อง ภาคเสียงเรียกจากมิติเร้นลับ ตอนที่ 3 งานเลี้ยงน้ำชาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เมื่อสามสหายได้มารวมตัวกัน ผู้หนึ่งคือชายผู้ชำนาญการด้านวิญญาณสัมภเวสีและสิ่งที่ลี้ลับ เมื่อการสนทนาถึงสิ่งลี้ลับเริ่มต้นขึ้นนั้น อาหารก็มีรสชาติเข้มขึ้น กาแฟก็ดูจะหอมหวานขึ้น และตาของชายที่ดื่มกาแฟนั้นก็ยิ่งสว่างขึ้นทอประกายไล่ความง่วงเหงาหาวนอนที่ปรากฏเป็นนิจให้หนีไปจนตรอกที่ท้ายทอยของเขาแล้วระเหยออกไปกับไอเหงื่อที่ไหลจากเปลวแดดอุ่นยามสายเยี่ยงนี้ ณเดชน์นั่งขัดสมาธิลงบนโต๊ะ ในร้านกาแฟร้านโปรดของชาวเยาวราช ร้านกาแฟแป๊ะลีแห่งนี้ตกแต่งแบบเก่าแก่ มีถ้วยรางวัลการชิงแชมป์กาแฟ มีการทำตู้ไม้สักยกสูงติดผนังโดยรอบที่เป็นผนังที่กรุด้วยไม้ให้ดูโบราณแบบบ้านเรือนแถวจีนในอดีต ซึ่งเป็นการตกแต่งภายในอาคารที่ภายนอกดูโมเดรินหลังนี้ ให้ภายในดูเคร่งขรึมขึ้นมาเลยทีเดียว พัดลมหมุนติดเพดานก็มีใบเป็นเหล็กคล้ายทองแดงสังกะสีหมุนเอื่อยๆ ไม่ได้ช่วยระบายอากาศ หากแต่ไว้ระบายอารมณ์เคร่งเครียดแทน วันธรรมดาเวลานี้คนไม่มากแล้ว เพราะคนวัยทำงานก็ไปทำงานที่บริษัท ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกทำงานที่บ้านส่วนเด็กๆนั้นเรียนกันที่บ้านและโรงเรียนในโลกคอมพิวเตอร์กันส่วนมาก เขาไปมาหาสู่กันในโลก ไฮเปอร์เมตาเวิร์สกันมาช้านานแล้วนับ แต่ภัยพิบัติโรคร้ายโควิดมาเยือนระบบการศึกษาจึงวิวัฒนาการตัวเอง การเรียนก็สามารถเลือกเวลาได้ตามชอบใจ อาจารย์ที่มีชีวิตก็ทำหน้าที่ร่วมกับอาจารย์อัลกอริทึมสอนควบคู่กันไป วัยรุ่นสามารถวางแผนชีวิตประจำวันได้ด้วยตัวพวกเขา และเปิดโอกาสให้รับจ็อบหาเลี้ยงชีพได้อีกด้วย เราสามารถดึงตัววัยรุ่นมาร่วมงานได้ดังเช่นที่น้าสกุงทำบ่อยๆ ครั้งนี้ก็เช่นกัน เมื่องานเลี้ยงนำชาครั้งนี้เริ่มต้น น้องนาเดชน์ก็ชักชวนสมาชิกทีมงานของน้าสกุงที่ทำงานร่วมกันมาหลายทีให้มารวมทีมกันเป็นชมรมพิสูจน์ผีที่พวกเขาเรียกกลุ่มตัวเองว่าแก๊งผีเหรอเพื่อนกัน ในสมาชิกก็จะมีน้าสกุงเป็นหัวหน้าใหญ่นายจ้างและผู้ชำนาญการ รองลงมาคือน้องการเด็กสาวผู้กล้าหาญผู้นำทีม น้องเหมียวสาวน้อยขาร็อก น้องจอดขาลุยขาโหดกระโดดถีบ น้องเอผู้กลัวผีสุดๆ แต่คอยช่วยปลอบโยนทีมเรื่อยมา เมื่อเป็นแบบนี้เด็กๆจะได้รับค่าแรงเป็นชั่วโมงทันทีที่เรียกมา พวกเขาแสดงตนผ่านจอภาพโฮโลแกรมส่วนบุคคลที่ขนาดเท่าพ็อกเก็ตบุ๊กที่น้องกุมารณเดชน์เปิดลิงก์ออนไลน์ลอยไปในอากาศในลักษณะเหมือนประชุมโต๊ะกลมในร้านกาแฟโบราณ แปหลีกาแฟห้าร้อยปีร้านนี้กลิ่นกาแฟหอมฉุย นาสปุ่งเลี้ยงกาแฟเด็กๆ กาแฟส่วนของน้องๆถูกย่อยสลายเป็นพลังงานเข้าสู่กระบวนการเนรมิตทางจอโฮโลแกรมส่วนบุคคล เพื่อสร้างกาแฟอีกแก้วที่ฝั่งของเด็กให้พวกเขาได้ทานต่อไป สักพักหนึ่งการสนทนาได้เริ่มต้นขึ้น นาสปุ่งล้อมรอบไปด้วยเด็กๆและสองกุมารทองแนะเด็กกับยาหยา สักพักนาสปุ่งก็ให้ยาหยาเอาพาดข่าวหนังสือพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์ให้เด็กๆและทีมงานดู น้องกุมารียาหยา เอามือพนมแล้วก็เสกลูกแก้วโฮโลแกรมขนาดประมาณเท่า ลูกบาสลอยขึ้นกลางโต๊ะที่ประชุม แล้วก็มีภาพปรากฏในลูกแก้วเป็นหนังสือพิมพ์ดิจิตอลที่สปุ่งอ่านเมื่อเช้าภาพนี้คือภาพในความทรงจำของน้าสปุ่งเอง จากการดูพื้นที่ภาพถ่ายทางอากาศโดยการค้นหาข้อมูลของน้องยาหยา จากข้อมูลจะเห็นว่า โค้งร้อยศพมันกินพื้นที่สามร้อยเมตรตั้งแต่จุดติดตั้งป้ายเตือนโค้ง ฝาหนึ่งจรดจุดเตือนโค้งอีกฟากหนึ่ง ถนนเส้นนี้ทอดยาวอยู่แถบชานเมืองผู้คนไม่พลุกพล่านฝั่งซ้ายและขวาของถนนเป็นป่าทึบ หากมองในระนาบถนนจะพบว่าสองข้างทางนั้นเป็นป่าที่มีใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านปกคลุมเกือบมืด มีเพียงแสงส่องผ่านได้รำไร ตามโคนต้นไม้ที่มีผู้ประสบเหตุเสียชีวิตมีคนสร้างศาลเพียงตาไว้เป็นประมาณสองตำแหน่ง ที่เป็นโคนไม้ใหญ่ซึ่งรถที่ควบคุมไม่ได้แหกโค้งออกมาชนจนเกิดอุบัติเหตุ ในบริเวณรัศมีโดยรอบจากการสแกนของน้องยาหยาพบว่ามีบ้านในระแวกเพียงหลังเดียวแต่ไม่พบผู้อยู่อาศัย ลักษณะเป็นเรือนไม้ทรงไทยแต่ไม่พบประวัติทางประวัติศาสตร์ ในเบื้องต้นมีข้อมูลเพียงเท่านี้ ที่น้องอัลกอริทึมในรูปแบบกุมารทองสามารถประมวลผลได้ ด้วยเหตุนี้น้าสปุงผู้นำทีมจึงขมวดคิ้วแล้วก็คิดสักพักก็พูดออกมาว่าถ้ารูปแบบนี้เราคงต้องสำรวจดู ในพื้นที่จริงนะ น้องๆล่ะคิดว่ายังไงกันบ้าง น้องการหัวหน้าทีมออกความคิดเห็นว่าหนูว่าบ้านร้างนี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะพี่สกุง น้องเหมียวให้ความเห็นว่าหนูว่าเราควรไปลงเซอร์เวย์ตรวจสอบตามเขตของทางโค้งอันตรายนี้ดู เพื่อยืนยันว่าสาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุนั้นมาจากเหตุทางวิญญาณหรือเปล่า แล้วเราก็ไม่ควรละเลยบ้านร้างหลังนี้ด้วยค่ะ นาสปุ่งพูดขึ้นบ้างนะว่านะบ้านร้างนี้น่าจะเป็นตัวการก็ได้นะเพราะถนนนี้ก็เพิ่งสร้างขึ้นใหม่ ส่วนบ้านร้างนี้ก็อยู่มานานไม่ได้มีรายงานว่ามีการรังควานของวิญญาณในฐานข้อมูลมาก่อน แม้ขณะที่ทำการก่อสร้างถนนนี้ก็ไม่ได้มีรายงานอะไร บางทีปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะมาจากการที่บ้านร้างหลังนี้มีการกระตุ้นจากอะไรบางอย่างจนทำให้สมดุลทางวิญญาณถูกทำลาย จนส่งผลให้วิญญาณร้านหาทางอาละวาดแสดงโทสะ แต่ในบริเวณรอบๆนั้นเป็นป่าร้างเลยทำอะไรไม่ได้ ต้องมาแสดงออกที่แนวทางโค้งร้อยศพตรงนี้นะ น้องการและเพื่อนก็เห็นตรงกันว่าตอนนี้เรายังหาข้อพิสูจน์อะไรไม่ได้จนกว่าเราจะลงพื้นที่ ฝ่ายน้าสปุงก็เห็นด้วยนะแต่ในใจนาแกก็เป็นห่วงเด็กๆแต่ถ้าไม่ลงพื้นที่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงทั้งทีมจึงลงความเห็นว่าจะลงพื้นที่ น้องได้เด็ดจึงเอามือพนมเสกลูกแก้วโฮโลแกรมขึ้นมาอีกหนึ่งลูก ในขณะที่ลูกแก้วของยายายังคงถ่ายทอดภาพทางโค้งร้อยศพและบ้านร้างที่ถ่ายทอดทางภาพถ่ายทางอากาศสลับไปมา จบเนื้อเรื่องภาคเสียงเรียกจากมิติเร้นลับโดยแอดมินใบตอง ใครสนใจสามารถหารายละเอียดได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก Nightingale Club X ใบตองขอฝากถ้าที่สนใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านผู้ติดตามฟังอย่างมากค่ะ